อืม ยังไง เอ้ย อั่งเปา เอา อั่งเปามา สวยงาม เอ้ย แดบไปเลย ชูชีฉุงเฉียง กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ็ดแปดเก้า Las Vegas นะครับผมกับผมคนเดิมพี่กล้วยนะครับผมมาวันนี้พาทุนมาห้าร้อยบาทมาเล่นพี่วัวกันนะครับผมมาเบ็ด สิบบาทเลย เออ ทุนอุ๊ยเดี๋ยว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 มาเอาเอานะเอานะถ้าถ้ามาเต็มอ่ะอุ๊ยโอ้โหทีเดียวครับผม โอ้โห รางวัล super mega ห้าร้อยบาทหมุนเดียวเองนะเนี่ย โอ้ย มายังไง เกือบเต็ม อะไรก็ได้แต่ขอให้เต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มทุกช่องอ่ะมันจะได้คูณสิบเออ พี่วัวโชคเลือดนะครับผม จะปีใหม่กันแล้วนะครับผมทุกคนว่ายังไงกันบ้างนะสุขภาพดีกันไหม มา วัวโดดกันแล้วนะครับผม จะปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับกับปีใหม่นะ ยังไง มาคูณสิบ คูณสิบไหม โอ้โห อะไรก็ได้แต่ขอคูณสิบอ่ะ อุ้ยจ่ายแล้วจ่ายแล้วแต่ขอคูณสิบขอเต็มแผงสวยงาม รางวัล super mega หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับผม ขอเพิ่ม bit เลยแล้วกัน น่าจะมาดีน่าจะมาดีขอเพิ่ม bit เลย มา สามสิบหมุนไปเลย โดดไหมไม่โดดไม่เป็นไรมา ริวริวริว ช่วงปีใหม่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยกันนะครับผมเดินทางกันปลอดภัยนะ โอ้โหเหนียวฉีชุงเฉียงตอนนี้เล่นตอนสี่ทุ่มนะครับผมโดดยับเลย ชุงฉีชุงเฉียง อืมมาอ่างเปานี่แหละมาคูณสิบให้หน่อย โอ้ ยยึกยัก อือหือเอาถ้าคูณสิบเอา <laughs> งกหาตังกลับบ้านนะครับผมมา อืม ยังไง เอ้ยอั่งเปาเอา อั่งเปามา สวยงาม เอ้ยแดบไปเลยชูชีฉุงเฉียง สามพันบาทนะครับรางวัล super mega นะครับผมไป ไปกันต่อ ขอเพิ่ม bit นะครับผมมา ขออนุญาตเพิ่ม bit เลยนะครับผม เรามีทุนแล้วต้องไปครับเราต้องวัดเลยนะครับผม
牛财旺盛。
ไม่ปังก็พังมีแค่นั้นครับโอ้ยมาอีกแล้วสี่ทุ่มนะครับผมวัวสี่ทุ่มนะครับผมมายังไง มาเลย ส้มสวย ถึงจะเป็นส้มแต่ก็คูณสิบโอเคไม่ว่ากันสองพัน <laughs> โอเคครับผมไป ไปเลยครับแดบชูฉีชุงเฉียงอย่างชอบ อยู่จิ้งจ่ายเป้ง มาเลยครับ มาหนิวฉีชุงเฉียงเป็นไงมาอีกแล้วโดดอีกแล้ว หูโดดเก่งมากเลย นี่วัวหรือกบเนี่ยหูโดดเป็นจิงโจ้เลย มา โหส้มเหี้ยวเหรอ ขอตัวอื่นมั่ง โอ้โหดูจ่ายลายเดียวสุดยอด <laughs> โดดซ้ำอีกรอบนึง แก้มือหน่อยสิ เมื่อกี้มันจ่ายแบบส้นตีนมากเลยหรือว่ามันกำลังจะดูดคืนละหรือยังไง <laughs> เราต้องดูลายมันให้ดีๆนะครับว่ามันจะดูดคืนตอนไหนนะ ดูลายดีๆนะ
六六六
ไป ขอเบ็ดร้อยหน่อยแล้วกันนะครับผมมา โดดไหมโดดไหมโดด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 สวย หนุ่มฉีหยุงเฉียง มาเลย ดอกนี้ขอคูณสิบเน้นๆแล้วจะหนีเลยเพราะว่าดูท่าทางแล้วมันจะดูดคืน มันจ่ายลายเดียวเมื่อกี้รู้เลยมันจะดูดคืนแน่เลย ขนาดส้มมันยังจ่ายลายเดียวอ่ะโอ้ยอันนี้ก็ได้มา ขอให้เต็มแผงอ่ะ อะไรก็ได้คูณสิบตอนเนี้ยมาเลยโอ้โหส้มก็ได้อะส้มก็เอาอะ แต่มาเต็มแผงนะอืม เออถุงเงินนี่แหละมาเลยเต็มแผงในกระดานไหมเต็มแผงเต็มสวยงามโอ้โหเป็นภาพที่สวยมากดอกนี้ ซีดซีดซีดระวังก้อนโตสองหมื่น สองหมื่น หยุดทันทีหยุดทันทีนะครับผม โอเค <laughs> ชูชีชุงเฉียงเล่นตอนสี่ทุ่มนะครับโดดดีมากโดดไปจิงโจ้เลยวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายจ้า